โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ เย้รออยู่นะเนี่ย
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตกแต่งตามสไตล์ RARECONDO นะคะ ผนังต้องสวยกรอบรูปต้องมีนะคะ ให้สองตัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดแอร์แยกได้เลยทั้งห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ เวลามีแอร์สองตัวเนี่ยสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว RARECONDO วันนี้เหมียวกับนัตตี้นะคะ มาพร้อมโดนัทรูใหญ่ มาพร้อมกับห้องใหญ่ๆ
ใหญ่แบบนี้เลยนี่
เพราะว่าวันนี้นะคะพี่แนทน้ำหนักขึ้นเราก็เลยต้องมาหาห้องที่ใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆใช่ไหมคะ
จริงเหรอ <laughs> ตะลึงอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่แนท
เราอยู่กันที่คอนโด W แล้วก็เมื่อไหร่ยูจะมีใจนี่ <laughs> เกี่ยวกันไหม
เป็นเป็นไงเพื่อนๆขายของเก่ง
<laughs> นี่
นี่จะบอกเลยนะว่าห้องที่นี่นะทำเลเขาดีดีมากเลยเขาอยู่ติดถนนลาดพร้าววังหิน
อ่า ใช่แล้วก็
ที่นี่มีดียังไง
มันตรงข้ามเป็นสุกี้ตี๋น้อยก็เหมือนเดิมว่าที่นี่แบบว่าของกินเยอะข้างๆยังเป็นพลาซ่าลากูนแล้วก็มีร้านเบียร์ใหญ่อยู่ข้างหลังซึ่งแบบว่าเราก็เริ่มมาบ่อยแล้วตรงนี้
ใช่ แล้วก็ถัดไปนิดนึงนะคะ ก็มีห้าง Community Mall นะคะ เดอะแจ๊สหรือว่าจะไปแบบเซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ย
อ่า
สามารถลัดเลาะไปได้หลายทางมากๆเลย นี่ทำเลเขาดีขนาดนี้นะ
ใช่
ต้องแอบกระซิบเลยว่าเขามีซอยลัดเลาะที่จะไปออกได้ทั้ง
ทั้งรัชดาทั้งลาดพร้าวทั้งโชคชัยสี่นะแล้วก็ออกไปทางนวมินทร์ได้ด้วย
ใช่
อ่า
อันนี้สบายเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะเดินทางโดยรถสาธารณะหรือว่ารถยนต์ส่วนตัวนะคะ ที่นี่สะดวกมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับห้องใหญ่ขนาด
ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ซึ่งตรงนี้ก็คือแบบว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของห้องนี้เท่านั้นนะคะกว้างๆแบบนี้นี่
ใช่ จะบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ เราจะคัดคอนโดนะคะ พิเศษที่มีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ กว้างๆแบบนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยกำลังหาสถานที่ที่จะจัดงานฉลองปีใหม่กัน
ใช่ ก่อนถึงปีใหม่ก็ต้องเป็น We wish you a Merry Christmas
โดนัทยังมีรู้ แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
you Merry มันมาเทศกาลเดียวกันมาวะเนี่ย
ตอนนี้เรายืนกันอยู่นะคะ จะเป็นห้องพักผ่อนแบบนี้เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตกแต่งตามสไตล์ RARECONDO นะคะ ผนังต้องสวยกรอบรูปต้องมีนะคะ ซึ่งห้องนี้เราบอกเลยว่าเรานะคะ คิดธีมก็คือเป็นสีขาวนะคะ สลับกับพื้นไม้นะคะ สีไม้ แล้วก็ตัดด้วยนะคะ กรอบรูปกรอบทองแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ทำให้ห้องเนี่ยค่ะ มีความเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าโก้หรูไปในตัว ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นสายแบบโซเชียลมีเดีย อยากจะถ่ายรูปทำคอนเทนต์ หรือว่าขายของออนไลน์นะคะ จะบอกว่าที่นี่ดีมากๆเลย แล้วก็ห้องพักผ่อนนะคะ นอกจากตกแต่งผนังให้สวยแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโซฟาขนาด สาม ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะสามารถที่จะเอาทีวีนะคะ ติดผนังแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะวางชั้นวางทีวีแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้สามารถ adapt ได้เลย อันนี้เป็นห้องแรกนะคะ ก็คือยังกว้างขนาดนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูห้องนอนกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
ต้องแนว ห้องนอนนะคะ นี่เราก็กั้นด้วยกระจกกั้นที่แบบว่าเป็นสีขุ่นนะดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องที่จะติดม่านเลย เพราะว่ามันกั้นเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะจ๊ะ ตามสไตล์ของ RARECONDO เลย ต้องมาพร้อมกับความเรียบหรูนะคะ มาพร้อมกับเตียง ห้า ฟุตนะคะ ให้เพื่อนๆนอนได้จุใจไปเลยนะคะ ผนังเราก็ดีไซน์ด้วย My เอช เอ็ม อาร์ นะคะ แต่ละห้องก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างไปนะคะ อันนี้เราก็จะเน้นแบบว่าออก luxury ออกน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็ได้ติดม่านนะคะ กัน ยู วี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นม่านสองชั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญห้องนี้เราก็ยังแถมตู้เสื้อผ้าสามบานประตูให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ห้องนอนกว้างขนาดนี้นะคะ มาดูห้องครัวกว้างยังไงเดี๋ยวพี่เหมียวพาไปดู
เอจะบอกว่าก่อนจะไปดูห้องครัวนะคะแล้วอยากดูให้ดูอันนี้ก่อนว่าห้องนี้นะคะเขาติดแอร์ไว้ให้สองตัวแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดแอร์แยกได้เลยทั้งห้องนอนนะคะแล้วก็ห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะเวลามีแอร์สองตัวเนี่ยข้อดีคือเวลาเปิดพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเย็นฉ่ำมากๆเลยหรือว่าเราเนี่ยสลับกันเปิดนะคะจะยืดอายุการใช้งานของแอร์ได้เลยนี่แล้วก็มาโซนห้องครัวนะคะอันนี้เหมือนเดิมห้องที่นี่นะคะจะเป็นแบบแปลนที่แยกโซนห้องครัวนะคะออกไปข้างนอกเลยนั้นเวลาเพื่อนๆทำอาหารนะคะปิดประตูบานนี้เนี่ยกลิ่นก็ไม่รบกวนในห้องเลยมาดูกันเลยว่าห้องครัวเราจัดเตรียมอะไรไว้ให้บ้างนะคะนี่เราจัดเตรียมพัดลมฮาตาริแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะหรือว่าพื้นที่ตรงนี้ใครนะคะถ้าเกิดว่ามาอยู่เนี่ยสามารถที่จะซื้อตู้เย็นมาวางตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเตรียมปลั๊กไฟแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับครัวนะคะเราก็คือทำครัว built-in ไว้ให้แบบนี้นะคะสามารถวางเตาไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็เพื่อให้ประหยัดพื้นที่นะคะเราก็คือจะมีชั้นวางของไว้ให้นะคะตรงนี้เราตั้งใจที่จะให้เพื่อนเนี่ยเอาไว้วางไมโครเวฟแล้วก็เวลาเก็บอาหารที่ทำอาหารนะคะพวกเครื่องปรุงเราก็ทำตัว ตู้ไว้ให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะถัดมาจากโซนครัวนะคะจะต่อไปกับโซน ระเบียงแบบนี้เลยจ้า ซึ่งที่นี่นะคะถ้าเกิดใครจะซื้อเครื่องซักผ้านะคะก็คือสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าไว้ด้านซ้ายได้เลยนะคะเพราะว่าแม้ว่าจะติดแอร์สองตัวนะคะเราก็คือเอาคอมเพรสเซอร์แอร์ทั้งหมดเนี่ยแขวนไว้ให้แล้วนะคะพื้นที่ตรงนี้ก็คือยังสามารถวางเครื่องซักผ้าได้สำหรับฝั่งนี้นะคะก็คือสามารถติดตั้ง ตัวที่ราวตากผ้านะคะซึ่งแนะนำเพื่อนว่าถ้าใครอยู่คอนโดนะคะก็คือให้ซื้อราวตากผ้าที่มันแบบยืดหดได้เวลาเราใช้งานนะคะเราก็ยืดออกมาเวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ปิดเข้าไปเพื่อเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็คือยังมี space กว้างอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะคะเราติดกันโดไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนี่เดี๋ยวตามพี่แนทนะคะไปดูโซนห้องน้ำกันเลยดีกว่าเป็นยังไง
จะบอกว่าห้องน้ำเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับโซนห้อง living room เลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากห้องเนี่ยมีความกว้างนะใช้สีสลับขาวฟ้าทำให้ห้องเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นของชาร์ปให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับกระจกส่องส่วนความสวยงามของเราเนี่ย <laughs> บานใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะกว้างถึง ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ราคาไม่แรงไม่แพงมากนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าห้องที่แบบว่าครบพร้อมอยู่อย่างเงี้ยผ่อนกี่บาทพี่เหมียว
จะบอกเพื่อนๆนะคะว่าห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ หกพัน นิดๆเองถูกกว่าเช่าแน่นอน แต่แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคุณสมบัติของคนที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้
อือหือ
เมื่อกี้นะมีคนเขาบอกว่าไปเห็นความสวยเขาในห้องน้ำหรือเปล่า เราจะบอกว่าเราเดินมาทั้งห้องเลยนะ ห้องสวยเด็ดจริง แต่ความสวยของใครบางคนเรายังไม่เห็น เพื่อนๆเห็นบ้างหรือเปล่าคะ
เห็นใช่ไหมเพื่อนเนี่ยอุตส่าห์ใส่
ถ้าเห็นก็คือกดถูกใจให้หน่อยนะคะ เขาจะได้ภูมิใจ
<laughs>
นี่เป็นไงคะ ห้องกว้างทำเลดีแบบนี้นะคะ
อือหือ
แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน นิดๆถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องทำไงพี่แนท
อยากเป็นเจ้าของก็โทรมาหาเรา
ขายอีกแล้ว ขายตัวตลอดเวลา
<laughs> ถ้าอยากเป็นเจ้าของง่ายๆเลยแค่ทำงานประจำมาอย่างน้อยอ่ะหกเดือนแต่จริงๆถ้าเกิดให้แน่นจริงๆเนี่ยต้องหนึ่งปีเนาะเงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อต้องมีวินัยในการชำระหนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีการใช้บัตรเครดิตหรือว่ามีการผ่อนชำระรถอยู่อะไรเงี้ยก็คือขอให้มีวินัยนิดนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทักมาหาเรา <laughs>
ใช่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีภาระหนี้อยู่เนี่ยแล้วเรากำลังกังวลว่าเราจะกู้ได้หรือเปล่านะคะ คือทักพวกเรามาเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำเรื่องสินเชื่อนะคะ
อืม
แล้วก็พี่แนทบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ
อ่า
หรือว่าขายของออนไลน์เนี่ยไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้เหมือนพนักงานเงินเดือนได้เหมือนกันเพียงแค่ทำธุรกิจนะคะมาแล้วอย่างน้อยสองปี
อ่า
แล้วก็มีเงินนะคะหมุนเวียนในบัญชีตลอดเนี่ยค่ะ ทักพวกเรามาได้เลยเรื่องเอกสารเนี่ยพวกเราจะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำบอกเลยว่าไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะคะ ถ้าติดต่อ RARECONDO มาเนี่ยคุณจะได้รับคำแนะนำแล้วก็สามารถกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดได้หมดทุกคนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะคะห้องเราเนี่ยมีมากมายหลายห้องแล้วก็หลายสไตล์ที่แบบตกแต่งที่มันหลากหลายมากๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะคะฝากติดตามช่องทางเรามีทั้ง TikTok ที่พาชมตั้งแต่ข้างนอกจนถึงข้างในห้องทุกซอกทุกมุมนะคะ YouTube ก็คือแบบว่าจุใจสวยๆแบบนี้เลยในเรื่องของทำเลนะคะแล้วก็ Facebook ก็คือจะมีโปรอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยอ่า
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปคัดคอนโดนะคะ rare item นะคะ ทั้งราคาทั้งการตกแต่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำเลดีๆ เหมาะแก่การลงทุนนะคะ อยู่อาศัยแล้วก็หรือว่าจะขายต่อในอนาคตมีกำไรแน่นอน
ใช่แล้วก็เราหิวแล้วด้วย
ไปกินอะไรดีคะวันนี้พี่แนท
<laughs> ข้างๆพาซ่ากูกินเบียร์
อ๋อ วันนี้มาแปลกค่ะ เพราะว่าชวนกินเบียร์ แต่ไม่เป็นไรนะคะว่ามันเนื่องจากเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ใกล้จะถึงปีใหม่นี้เองเราต้องไปเฉลิมฉลองกัน ใครนะคะอยู่ลาดพร้าววังหินนะคะ อยากเจอพวกเรา เดี๋ยวไปเจอกันที่
ลานเบียร์
พลาซ่ารากู เดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย